โรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอดเปิดบริการสั่งอาหาร และธนาคารเคาน์เตอร์เซอร์วิสตามปกติค่ะ
ที่บริเวณห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด นายอริยะสุนันทนามผู้จัดการทั่วไปได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอดจัดตั้งจุดคัดกรอง การตรวจหาอุณหภูมิในร่างกายและบริการเจลล้างมือ ให้แก่ประชาชนที่เข้าไปใช้บริการ ภายในศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอด ในขณะที่ร้านอาหารภายในศูนย์การค้ายังเปิดบริการลูกค้าตามปกติอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน มีการ บริการให้ซื้อกลับบ้าน และบริการส่งตรงถึงบ้าน ซึ่งสามารถแวะเข้ามาใช้บริการได้ตามปกติ หรือจะโทรสั่งก่อนเข้ามารับอาหารได้ด้วยเช่นกัน โดยมีการเปิดประตูทางเข้าและจุดบริการ อยู่บริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าฝั่ง เอ็ม เค เพียงด้านเดียว ภายในอาคารมีการจัดวางเก้าอี้ให้นั่งห่างกัน ทั้งนี้ประชาชนโดยทั่วไปสามารถเข้ามาใช้บริการได้ตามปกติ